ดังเพราะมาช่าตอนนี้หน้าเปลี่ยนไม่เหมือนเดิม ภาพล่าสุดป๊อปสุริยาทิ้งชื่อเสียงพระเอก ขอเป็นแค่ตัวประกอบอายุ 51 ปีขอแต่งภรรยาอยู่ในไร่ หายหน้าหายตาจากวงการไปนานหลายสิบปีสำหรับพระเอกดังที่สร้างชื่อมาพร้อมกับมาช่าซึ่งเขาได้โด่งดังจากภาพยนตร์เรื่องกว่าจะรู้เดียงสา ซึ่งถือเป็นจุดแจ้งเกิดเลยก็ว่าได้ขณะเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 โดยเริ่มจากงานถ่ายแบบและแสดงภาพยนตร์เรื่องแรกของ Five Star Production ที่กำกับโดยยุทธนามุกดาสนิทเรื่องผีเสื้อและดอกไม้ร่วมกับวาสนาพลเยี่ยมในปีพ.ศ. 2528 ต่อมาป๊อปจึงมีผลงานภาพยนตร์ออกมาอย่างต่อเนื่อง แต่ผลงานที่สร้างจนทำให้เจ้าตัวโด่งดังคือ กว่าจะรู้เดียงสาในปีพ.ศ. 2530 คู่กับมาช่าวัฒนพานิชต่อด้วยภาพยนตร์เรื่องวงศาคณาญาติในปีเดียวกัน และซอสามสายในปีพ.ศ. 2531 จากนั้นป๊อปจึงได้ไปศึกษาต่อที่เมืองปักกิ่ง ที่ประเทศจีนและกลับมาทำงานบริษัททัวร์กับช่วยดูแลธุรกิจครอบครัวจนได้กลับมาแสดงละครอีกครั้งตั้งแต่ปีพ.ศ. 2538 โดยประเดิมเรื่องเฮฮาเมียนาวีทางช่อง 5 เป็นเรื่องแรก จากนั้นจึงมีผลงานออกมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งที่ผ่านมาเจ้าตัวยังช่วยบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์สร้างและกำกับภาพยนตร์เช้าขึ้นแก้วเมื่อปีพ.ศ. 2546 ต่อด้วยปัญญาเรณูในปีพ.ศ. 2554 ปัญญาเรณู 2 ในปีพ.ศ. 2555 ปัญญาเรณู 3 รูปูรูปีในปีพ.ศ. 2556 รวมทั้งกรรไกรไขผ้าไหม2บาท50ในปี 2558 และภาพยนตร์เรื่องอื่นออกมาเรื่อยๆ ทางด้านชีวิตส่วนตัวป๊อปได้เข้าประตูวิวาห์กับเจ้าสาวนอกวงการน้องอ้อนางสาวชนกนาถชูกลิ่นในวันที่ 29 กุมภาพันธ์ ซึ่งการแต่งงานครั้งนี้เริ่มต้นมาจากที่ทั้งสองคนรู้จักกันมานาน เกือบ 10 ปีเป็นเพื่อนกันมาก่อน คุณอ้อทำงานอยู่ฝ่ายสินเชื่อของธนาคารเพื่อการเกษตรที่อุบลราชธานี เมื่อคบไปนานๆจากเพื่อนก็พัฒนามาเรื่อยๆ จน 3 ปีให้หลังก็รู้สึกได้ว่าคนนี้แหละที่อยากใช้ชีวิตที่เหลือในอนาคตด้วยกัน คือมีมุมมองการใช้ชีวิตไปด้วยกันได้ และจะเป็นคนที่เป็นเพื่อนคู่คิด มิตรคู่ใจ ทั้งคู่มีโซ่ทองคล้องใจด้วยกัน 3 คน คือศิรภพ อิงกมล และอัมพพันธ์ เยาวสัง และได้ผลิตรายการโอมหารวยหรือซีรีส์ทางช่อง 5 และเป็นผู้บริหารในตำแหน่งผอ.สถานีเซอร์ไพรส์ทีวี รวมทั้งทำงานเบื้องหลังกับผู้ช่วยผู้กำกับการแสดงภาพยนตร์ให้กับบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ ปัจจุบันถึงแม้ว่าเจ้าตัวจะไม่ค่อยออกสื่อมาให้แฟนๆได้เห็น แต่ป๊อปก็ยังคงมีผลงานละครและผลิตสื่อ ออกมาให้แฟนๆได้เห็นกันเป็นระยะระยะพอให้หายคิดถึงกัน แต่ถึงอย่างนั้นแฟนๆหลายคน ก็อดเสียดายไม่ได้ที่จะไม่ได้เห็นป๊อปสุริยาแสดงบนจอแก้วให้เห็นอีก แต่ต้องบอกเลยค่ะว่าแม้ตอนนี้เขาอาจจะไม่เหลือเขาพระเอกเหมือนเมื่อหลายสิบปีก่อน แต่พี่ป๊อปของเราก็ยังคงมีเสน่ห์เหมือนกับตอนที่เป็นพระเอกดังแห่งยุคไม่เปลี่ยนเลยจริงๆค่ะ ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ